สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนเจ็ดนะครับ ปี หกหก ช่วงนี้เวลา เวลาช่วงนี้ก็ประมาณเกือบเกือบแปดโมงนะครับ หลังจากเดินออกกำลังกายเรียบร้อย นะครับ ก็ อยากจะ เพิ่มเติมข้อมูล นะครับ จากที่คลิปเมื่อวานนะครับ จากคลิปเมื่อวาน เราเราเข้าใจแล้วว่า ชี่อ่ะ มันเกิดขึ้นได้ยังไง มีองค์ประกอบอะไรนะครับ ไมโตคอนเดรียนะครับ มันเหมือนกับหัวเทียน เรานึกสภาพถึงถ้าหัวเทียนรถยนต์เก่าๆ สตาร์ทชึ่งชึ่งชึ่งกว่าจะติดอ่ะ มันเหมือนกับสภาพของไมโตคอนเดรียในร่างกายเราที่ มีความเสื่อม นะครับ มีความเสื่อมสร้างพลังงานขึ้นไม่ได้ เหมือนรถยนต์ นะครับ เราอยากจะเป็นรถยนต์ที่สตาร์ทชึ่ง แล้วรถสามารถขับไปได้ถึงปลายทาง ไปถึงดอยอินทนนท์ ไปเบตงกลับเข้ากรุงเทพ กี่รอบกี่ กี่ครั้งกี่คราวก็ยัง สามารถที่จะ ขับรถได้อย่าง ไม่มีอะไรติดขัด นั่นคือตัวไมโตคอนเดรีย นะครับ ไมโตคอนเดรียเนี่ยเอ่อ มันมีองค์ความรู้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ เอ่อมันก็มี คือในในองค์ความรู้เก่าที่ผมเคยรู้ก็คือว่า ออกกำลังกาย ออกกำลังกายอย่างเดียวทำให้อ่า กล้ามเนื้อ นะครับ บริเวณหัวใจ กล้ามเนื้อบริเวณ อ่าทุกส่วนของร่างกายเราเนี่ยที่เป็นบริเวณกล้ามเนื้อเนี่ยก็จะเป็นแหล่งของที่อยู่ไมโตคอนเดรีย เพราะฉะนั้นถ้าเราทำให้กล้ามเนื้อในร่างกายเราแข็งแรงหัวใจเราแข็งแรง นะครับ เอาง่ายๆว่าตรงไหนที่ใช้พลังงานเยอะครับ นั่นแหละครับไมโตคอนเดรียก็จะตกอยู่ที่นั่นจำนวนมาก นะครับ แล้วก็มันก็มีองค์ความรู้ที่เรา รู้มา มามามาประมาณสัก ที่ผมรู้นะครับ ประมาณสักสิบปี มันก็มีอาหารเสริมของบริษัทหนึ่งนะครับ ที่ เคลมว่า สามารถจะปลดล็อก ให้ไมโตคอนเดรียสามารถทำงาน ในการสร้างพลังงาน ได้ดีขึ้น ผมก็ได้ลองใช้นะครับหมดหมดไปหลักหลาย หกหลักเหมือนกันนะครับหมดไปหกหลักเหมือนกัน ก็ ถามว่า ไม่ได้มาเบรมนะครับ สำหรับผมอะผมยังไม่ได้ผล ไม่ได้เห็นความแตกต่าง แต่ที่ผมเห็นความแตกต่างเลยในการสร้างพลังงาน นะครับที่เห็นชัดเลยนะครับ ที่เป็นบทสรุป นี่ใช้วิจารณญาณนะครับไม่ต้องเชื่อผมทั้งหมด ก็คือการนอนหลับ การนอนหลับให้มีคุณภาพอย่างแท้จริง นะครับเป็นการสร้าง พลังงาน สำหรับผมนะฮะ ที่สมบูรณ์ที่สุด นะครับที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับ และหลังจากที่มาเดินออกกำลังกายโดยเดินแบบ สามนาที เดินเร็ว สองนาทีเดินช้า มันมันก็รู้สึกได้นะครับมันก็เติมเต็มได้มากขึ้น นะครับเติมเต็มได้มากขึ้นว่า เรามีพลังงาน ที่มาก ที่ยังเหลือ ไม่อ่อนเพลีย ไม่ง่วงเหงาเหานอน ทำอะไรก็ไม่ล้าไม่เหนื่อย ไม่เพลียง่ายนี่คือสิ่งที่เราเห็นความแตกต่าง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ไมโตคอนเดรีย จึงเป็นพื้นฐานแรกเลย เพราะถ้าหัวเทียนบอดทุกอย่างคือจบ นะครับ เราจะต้องใส่ใจนะครับก็มีแนวทางอยู่ ก็คือผมไม่แน่ใจว่าการนอนหลับ ซ่อมไมโตคอนเดรีย หรือไมโตคอนเดรียสามารถสร้างพลังงานได้มากขึ้น และการออกกำลังกายแนวนั้นแล้วก็ ถ้าใครที่ถนัด แล้วไม่สะดวกก็อาจจะต้องใช้อาหารเสริมนะครับ ที่เขาใช้ อ่าบอกว่า มีตัว Nerve One Nerve Two ของบริษัท บริษัทไลฟ์เวนเชดนะครับแต่บริษัทอื่นผมไม่แน่ใจว่ามี recommend เรื่องไมโตคอนเดรียหรือเปล่านะครับลองดูนะครับสวัสดีครับ